ใน episode นี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของประสบการณ์การทำงานแล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากการทำงานในด้านของการสรรหาสัมภาษณ์บุคลากรนะครับ มีหลายเรื่องที่ อยากจะชวนคุยให้ฟังนะครับ คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นอกเหนือจากการทำงานประจำและการทำงานที่ปรึกษา ทำงานวิทยากรในด้านการพัฒนาระบบงาน เอช อาร์ แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมโดยเฉพาะจากการเป็นวิทยากรในหลักสูตรเทคนิคการสัมภาษณ์ให้กับ หลายสถาบัน เช่นธรรมนิติ เป็นต้นเนี่ยนะฮะ ผมพบว่ามีผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรเทคนิคการสัมภาษณ์ที่เป็นผู้ร่วมเรียนรู้จำนวนมากเลยนะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการ ทำงานสรรหาคัดเลือก ระหว่างกันโดยเฉพาะประสบการณ์ในเรื่องของการสัมภาษณ์ และก็พบอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ เทคนิคความสามารถในการสัมภาษณ์ของ Recruiter มือใหม่ๆเนี่ย ยังมีไม่สูงมากนักนะครับ โดยเฉพาะ วิธีการสัมภาษณ์ในเชิงพฤติกรรมเนี่ยซึ่งดูแล้วก็เหมือนจะยากเนาะนะครับ แต่จากประสบการณ์เนี่ยพบว่า คือถ้าเรามีประสบการณ์บ่อยๆ ครั้งเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกคนโดยใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน และยังมีอีกหลายเรื่องมากมายนะครับที่ที่อยากจะนำมาแชร์ มาติดตามกันครับเรื่องแรกครับ ความประทับใจในเรื่องใหญ่ฮะ ผมเรียนรู้มาว่าผู้สมัครงานที่มาสมัครงานเนี่ยหรือบางท่านที่เข้ารับการสัมภาษณ์กับองค์กรนั้นนะเป็นใครสักคนหนึ่งเป็น somebody แน่นอนที่เราควรจะต้องให้ความใส่ใจ เราควรจะต้อง take care และดูแลกันระหว่างกระบวนการสรรหาและสัมภาษณ์กันซะหน่อย แต่ก็มี recruiter จำนวนไม่น้อยครับที่แอบคิดว่า ผู้สมัครงานเนี่ยมาของานเราทำนะ แล้วเราเป็นพนักงานเนี่ยเราจึงดูดีกว่า จึงไม่ค่อยจะให้เกียรติกับผู้สมัครงานมากนัก ผมคิดว่าสำหรับ recruiter แล้วผู้สมัครงานก็เหมือนลูกค้านะครับ แต่เป็นลูกค้าภายนอกคนหนึ่งที่มาติดต่อกับเรา ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนภาพลักษณ์ชื่อเสียงองค์กรที่เราสังกัดเนี่ย จึงไม่มีประโยชน์อันใดที่เราจะปฏิบัติ ในลักษณะใดที่มันแสดงถึงการไม่ให้เกียรติกับผู้สมัครงาน แม้ว่าผู้สมัครงานจะมาสมัครในตำแหน่งเพียงพนักงานระดับปฏิบัติการก็ตามแต่ หรือเพียงเป็นคนงานในรายการผลิตก็ตามนะฮะ พูดง่ายๆคือต้อง take care กันนิดนึงนะครับ เพราะมันก็จะช่วยให้เกิด ความประทับใจของผู้สมัครงานนะครับ ซึ่ง อันที่จริงแล้วเนี่ยความประทับใจของการรับสมัครงานเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของผู้สมัครงานพูดง่ายๆเริ่มตั้งแต่ the first contact ของเราที่เราติดต่อกับผู้สมัครงานถูกไหมครับ รวมทั้ง ในการนัดหมายสัมภาษณ์ ในการต้อนรับขับสู้ผู้สมัครงานต่างๆเนี่ยทุกๆจุดเนี่ยที่เป็น touch point ของของ เอช อาร์ กับผู้สมัครงานเนี่ยจำเป็นมากๆที่ต้องพยายามสร้างความประทับใจให้เกิดระหว่างกันให้มากขึ้น ทำไมล่ะครับ ต้องมาเน้นสร้างความประทับใจคำตอบง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่า มันไม่แน่หรอกว่าผู้สมัครงานวันหน้าเนี่ย จะได้เข้ามาทำงานกับเราเป็นพนักงานของเรา และไม่แน่เช่นเดียวกันว่าผู้สมัครงานก็จะเป็นลูกค้าหรือผู้ใช้บริการผลิตภัณฑ์หรือสินค้าขององค์กรที่เราผลิต และไม่แน่หรอกว่าผู้สมัครงานเนี่ยจะเป็นคนที่คอยบอกต่อตำแหน่งงานว่างให้กับผู้สมัครงานคนอื่นๆที่เป็นญาติพี่น้องก็ได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเขาจะเริ่มบอกต่อเนี่ยมันก็ต่อเมื่อมีความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆกับเราถูกไหมครับ เรื่องที่สองครับที่อยากแชร์ก็คือว่าเราควรจะมุ่งเน้นการหาผู้สมัครงานที่เขายังไม่อยากเปลี่ยนงานเขาเรียกว่า passive candidate หรือเรียกว่าพวก blind job seeker นะครับหรือคนหางานที่ เขามีความต้องการแต่เขาไม่ได้แบบ จริงจังมากกับการที่จะ หางานหรือเปลี่ยนงานแต่ถ้าได้ job offer อะไรดีๆมาเขาก็อาจจะพิจารณานะครับ ในตลาดแรงงานเนี่ยมักจะมีคนทำงานไม่ว่าจะเป็นระดับปฏิบัติการ ระดับจัดการหรือผู้บริหารก็ตามแต่ที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับที่องค์กรต่างๆต้องการและยังทำงานอยู่กับองค์กรอยู่ เขาไม่ได้แสดงความประสงค์ที่จะสมัครงานชัดเจนกับองค์กรของเรานะครับหรือแม้แม้แต่แค่ฝากประวัติไว้ในเว็บไซต์ job รับสมัครงานต่างๆคนทำงานเหล่านี้ หรือพวก passive candidate เนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีผลการปฏิบัติงานดีหรือไม่ดีแต่ก็ ถ้าเทียบกับผู้สมัครงานที่ตกงานแล้วนะในมุมมองส่วนตัวของผมเองนะผมคิดว่าผมอยากได้คนที่เป็น passive candidate มากกว่า เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็ยังคงทำงานอยู่ถูกไหมครับ และมันต้องมีอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้เขายังสามารถทำงานอยู่ ได้ในองค์กร หน้าที่ของเราที่สำคัญก็คือเราจะต้องรู้ให้ได้ชัดเจนว่าเขาเหมาะกับเราหรือเปล่าเขามีแนวโน้มที่จะสร้างผลงานให้กับเราได้หรือเปล่าหรือแม้แต่ลักษณะงานที่เราเขาทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เขาทำงานด้วยผลงานที่ดีส่งมอบออกมาหรือไม่นะครับ ซึ่งแน่นอนในเรื่องของการสัมภาษณ์ในเรื่องของการคัดเลือกเนี่ยเราค่อยไปพิสูจกันอีกทีหนึ่ง ในประเด็นนี้เอง เอช อาร์ ของเราจึงจำเป็นอย่างมากๆเลยที่จะต้องหาทางเข้าถึงผู้สมัครงานกลุ่มนี้ให้ได้ และช่องทางหนึ่งที่นิยมใช้กันเลยก็คือการสร้างเครือข่ายในเชิงวิชาชีพนะครับการไปพบปะหรือสร้างความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในระดับปริญญาโทเพื่อขอประกาศรับสมัคร ผู้ร่วมงานรวมทั้งไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ผู้สอนที่ย่อมจะใกล้ชิดลูกศิษย์นะครับพอที่จะรู้ว่า ลูกศิษย์เนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเปลี่ยนงานหรือไม่แต่แน่นอนครับก็คงจะเป็น พวกบรรดาอาจารย์ที่ปรึกษาเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาจารย์โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่รู้ลูกศิษย์ในเชิงลึกอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เรื่องที่สามครับที่เป็นประสบการณ์ของผมคือ เราคงต้องพยายามสื่อสารพูดคุยเพื่อให้ผู้บังคับบัญชา เห็นคุณค่าและความสำคัญของการสัมภาษณ์พนักงานอย่างจริงจังเป็นระบบมีโครงสร้างเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคนที่มีบทบาทสำคัญมากในการสัมภาษณ์และคัดเลือกบุคลากรเนี่ยก็คือคนที่เป็นหัวหน้างานต้นสังกัดนั่นแหละคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้จัดการหรือตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่เป็นผู้สัมภาษณ์รอบ final ก่อนที่ตัดสินใจคัดเลือกผู้สมัครงานสักคนหนึ่ง และสังเกตดูนะครับเรามักจะพบปัญหามากๆเลยว่าที่งานสรรหาคัดเลือกของ เอช อาร์ มันไม่เดินหน้า หรือมันไม่ได้คนเข้ามาทำงานสักทีเนี่ยก็เป็นเพราะ มันไม่ถูกใจ Line Manager หรือผู้สัมภาษณ์งานสักทีนี่แหละเอาละสมมุติว่า ผู้สัมภาษณ์เขา มีความตั้งใจนะที่เขาจะสัมภาษณ์และคัดเลือกคนเข้าทำงานเนี่ยก็จะมีประเด็นปัญหาที่น่าสนใจต่อไปว่าอ้าวแล้ว ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขามีทักษะความสามารถในการสัมภาษณ์และคัดเลือกคนได้ อย่างที่มันควรจะต้องเป็นหรือเปล่า เรารู้กันนะครับว่าเทคนิคการสัมภาษณ์ที่จะช่วยให้เราได้คนอย่างที่ อยากได้ คือการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมหรือการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนั่นเองคำถามที่ง่ายนิดเดียวกับกรณีนี้คือแล้วผู้สัมภาษณ์ต้นสังกัดเนี่ย เขามีทักษะความสามารถในการสัมภาษณ์โดยวิธีการแบบนี้ป่ะหรือเขาคุ้นชินเขาใช้วิธีการสัมภาษณ์แบบที่เขา คิดว่ามันใช่อ่ะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมหรือมันอาจจะใช่ก็ได้นะครับเรามีความจำเป็นต้อง verify ทักษะความสามารถในด้านนี้ของคนที่เป็นผู้สัมภาษณ์ต้นสังกัดเช่นเดียวกันนะครับ จึงมีคำแนะนำอยู่เสมอนะครับเวลาไปฝึกอบรม เป็นวิทยากรให้กับหลักสูตรเรื่องเทคนิคการสัมภาษณ์เนี่ยผมมักจะบอกกับ เอช อาร์ ที่มาเข้าอยู่เสมอว่าไม่ใช่ เอช อาร์ เท่านั้นหรอกนะที่ต้องมีทักษะในเรื่องของการสัมภาษณ์อย่างเป็นเยี่ยมเลยอ่ะ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเนี่ย ก็ควรจะต้องได้รับการฝึกอบรมเช่นเดียวกัน เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าการสรรหาคน ให้ได้คนที่ใช่เนี่ยซึ่งมันเป็นงานต้นน้ำของ เอช อาร์ เป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับการฝึกปรือทักษะการสัมภาษณ์และการตัดสินใจคัดเลือกบุคลากรให้กับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเราเดินทางผิดหรือเปล่าเนาะหรือเราคิดไม่ครบหรือเปล่านะครับ แต่สังเกตเห็นว่า องค์กรใหญ่ๆหรือหรือองค์กรชั้นนำ ต่างให้ความสำคัญอย่างมากๆกับการฝึกปรือเทคนิคการสัมภาษณ์แบบนี้ให้กับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะครับแรกๆอาจจะเชิญวิทยากร อาจจะเชิญบุคคลภายนอกเนี่ยไปสอนแล้วต่อไปเนี่ยก็สร้างกลุ่มวิทยากรภายในเพื่อเทรนกันภายในบ่อยๆครั้งก็ได้ครับ เป็นวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะ เรื่องต่อไปครับประสบการณ์ผมบอกว่า เอช อาร์ เราคงต้องยอมเหนื่อยสักนิดนึงในการพัฒนาระบบการสรรหาและสัมภาษณ์นะครับ ที่จริงนั้นน่ะไม่มีระบบงานใดที่สมบูรณ์แบบหรอกครับเพราะมันอาจจะเยี่ยมในวันก่อนแต่ก็การันตีไม่ได้ว่ามันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมสำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้เสมอไปหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่า เราต้องมี mindset ในการปรับปรุงพัฒนาระบบงานสรรหาและสัมภาษณ์ในการคัดเลือกคนของเราอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การันตีว่ามันจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้คนอย่างที่เราอยากได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับดังนั้นมีความจำเป็นอย่างมากๆที่เราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะแบบประเมินผลสัมภาษณ์ของเราเนี่ย มันแมทช์หรือยัง รายการความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานที่เราจะใช้สัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกคนของเราเนี่ยมันมันโอเคลงตัวหรือยัง หรือว่า ผู้สัมภาษณ์ของเราโดยเฉพาะที่เป็น Line Manager เนี่ยเขามีทักษะความสามารถในการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเพียงพอหรือไม่เขาเข้าใจเรื่องแบบนี้อย่างไรบ้างนะครับ คงจะต้องหมั่นสังเกตนะครับแล้วทบทวนดูเสมอว่าไอ้ระบบหรือวิธีงานในการสัมหาและสัมภาษณ์ของเราเนี่ย มันมีจุดใดที่ควรจะต้องได้รับการปรับปรุง อยู่หรือไม่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเรื่องเกณฑ์ในการคัดเลือกบุคลากรในการสัมภาษณ์เนี่ยเรามักจะพบ มากๆเลยว่า หลายๆองค์กรเนี่ยนะครับกำหนดเกณฑ์แบบ rating scale เช่นให้เต็มห้าคะแนนนะครับ จะให้หนึ่งคะแนนกับผู้สมัครงานก็ต่อเมื่อเขาคือเขาตอบมาแล้วมันไม่น่าถูกใจอ่ะไม่น่าประทับใจไม่น่าพอใจ ส่วนจะให้ห้าคะแนนก็ต่อเมื่อเขาตอบกลับมาแล้วมันประทับใจมันถูกใจมากนะครับเป็นที่พอใจอย่างยิ่งหรือว่าตอบได้ตามมาตรฐานเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วว่ามาตรฐานของท่านเนี่ยมันเป็นประมาณไหน ความน่าพอใจหรือไม่พอใจของท่านเนี่ยมันเป็นประมาณไหน มันสามารถ สรุปได้เหมือนกันทุกๆคนหรือเปล่าเพราะเป็นไปได้ที่มาตรฐานของผมกับมาตรฐานของท่านจะแตกต่างกันจริงไหมครับ ดังนั้นเกณฑ์ในการประเมิน ผู้สมัครงานเนี่ยมันต้องปังมากกว่านี้มันต้องเป๊ะมากกว่านี้ ไม่ใช่เอาตามแบบดุลพินิจหรือว่าแล้วแต่มุมมองของใครที่เป็นผู้สัมภาษณ์แบบเนี้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตกลงเราจะได้คนที่มีมาตรฐานหรือได้อย่างที่เราอยากได้หรือไม่ถูกต้องไหมครับ ในเทคนิคการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ย เวลาที่เราประเมินผู้สมัครงานเราก็จะดูว่าผู้สมัครงานเขาตอบกลับมาได้สอดคล้องหรือตรงกับ ประเด็นคำตอบที่เรากำหนดเอาไว้ล่วงหน้าหรือไม่นะครับหรือว่าประเมินแล้วเขามี ทักษะพฤติกรรมตามตัวชี้วัดทักษะหรือตัวชี้วัดพฤติกรรมตามที่เรากำหนดไว้หรือไม่ แล้วให้คะแนนตามความตรงอ่ะตรงมากให้มากตรงน้อยให้น้อยแบบนี้น่าจะเป็น logic ที่ sound หรือฟังขึ้นมากกว่าถูกไหมครับมากกว่าที่จะไปเอาว่า ดีมากหรือไม่ดีตามมาตรฐานหรือไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับ เรื่องสุดท้ายครับที่อยากจะคุยให้ฟังจากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้จากงานสรรหาและสัมภาษณ์บุคลากรก็คือเรื่องของ attitude เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับอยากเริ่มต้นชวนคุยอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าท่านไปถามคนที่เป็นเจ้าขององค์กรต่างๆนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ว่าระหว่างความเก่งกับความดี ระหว่างความรู้ในการทำงาน กับนิสัยที่ดีในการทำงานเนี่ย ถ้าเขาจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะเจ้าของหรือผู้ประกอบการเขาเลือกใคร แน่นอนครับคำตอบส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาจะเลือกคนที่มีนิสัยในการทำงานดีหรือเรียกว่ามี attitude ดีอยู่แล้วนะครับ คำถามต่อไปก็คือแล้วทำไมเขาต้องตัดสินใจแบบนั้นล่ะคำตอบง่ายนิดเดียวครับเพราะคนที่มีนิสัยดีเนี่ย มันสอนได้ถูกไหมฮะ ในขณะที่ถ้าคนที่มีความรู้ดีแต่ว่า แบบนิสัยหยาบคายมากอะพูดจาไม่เพราะ ไปที่ไหนวงแตกเนี่ยมันก็สร้างผลดีในระยะยาวไม่ได้หรอกครับ เขาเรียกว่าบางทีเนี่ยจะเจอจะเกิดเป็นประเด็นว่าจะเกิดเป็นประเด็นว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะเพราะการที่เราจะทำงานอยู่ในแวดวงการทำงานได้อย่างมีความสุขสบายใจหรือไม่เนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องความรู้อย่างเดียวฮะ แต่ตัวหลักที่มันสำคัญมากๆคือประเด็นเรื่องของ อี คิว หรือ Emotional Quotient หรือว่า Emotional Intelligence ที่เรานิยมเรียกกันว่า อี ไอ นี่แหละสำคัญมากๆเลยนะครับและ อี ไอ หรือว่า เรียกกันง่ายๆว่าความฉลาดทางอารมณ์กันแล้วกันนะฮะมันเป็นตัวชี้ขาดตัดสินว่าตกลงแล้วใครจะได้ไปไกลมากกว่ากันในเส้นทางการเติบโตทางวิชาชีพของคนเนี่ย ดังนั้น มีความจำเป็นมาก ๆ เลยที่ เอช อาร์ Recruiter เนี่ย เราจะต้องหาวิธีการในการ observe หรือดูให้เห็นพฤติกรรมของผู้สมัครงาน ที่ลึกลงไปในเรื่องทัศนคติที่เราอยากจะได้ เช่น เป็นคนที่มีความคิดทางบวก เป็นคนที่มี growth mindset เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นๆ เป็นคนที่เปิดความรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆเนี่ย โอ้อาจารย์มันต้องเป็น soft skill เลยเหรอนะครับคำตอบคือทำไมจะไม่ใช่ล่ะครับ เพราะว่าไอ้ soft skill นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่บันดาลความสำเร็จของคนทำงานเนี่ยได้ไม่แพ้กับ work skill เลยทีเดียวนะครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุยนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ย คืออย่าตกกระแสของการเปลี่ยนแปลงในงาน เอช อาร์ โดยเฉพาะงาน recruitment ที่เราเรียกว่า recruitment trend นะครับ โดยปกติในปีต่างๆเนี่ย ในช่วงต้นต้นปีเนี่ย ก็จะมีสถาบันการศึกษาหรือว่าบริษัทฝึกอบรมบริษัทที่ปรึกษาต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเขาก็จะทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการสำรวจแนวโน้มในเรื่องโน่นนี่นั่นออกมานะครับ เช่น business management trend นะครับ marketing trend recruitment trend หรือแม้แต่ human resources trend หรือว่า เอช อาร์ trend ของเราเนี่ย เขาจะมีการสำรวจแบบเนี้ยออกมาเยอะมากในแต่ละปีแต่ละปีช่วงต้นปีเนี่ย เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องดูสักนิดหนึ่งครับว่าแนวโน้มของการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ยที่เรียกว่า recruitment trend หรือ workforce management trend เนี่ยของปีต่อไป เช่นของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นมันพูดถึงเรื่องของ always recruiting อย่างเงี้ยเราจะได้พอคาดการณ์ได้ว่า เอ๊ะ มันจะมีเครื่องมือใหม่ๆ หรือเทคนิควิธีการใหม่ๆ ที่จะเข้ามาใช้ในการทำงานสรรหาและคัดเลือกของเรา ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในเรื่องใดบ้าง การตกเทรนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่โอเคเลยสำหรับคนทำงาน เอช อาร์ นะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยจะบอกว่า เอช อาร์ จำเป็นจะต้องมีบทบาทในการเป็น business partner นะครับ หรือเป็นเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจขององค์กรเนี่ย แต่ว่า เอช อาร์ เองไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวในทางธุรกิจเลยมัน nothing นะ ผมคิดว่าเรื่องนี้บางที เอช อาร์ เราอาจจะลืมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเนาะที่จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดมุมมองที่กว้างขวางตอบโจทย์ของผู้บริหารของเราได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือห้ามตกเทรนด์ในการบริหารงานบุคคลโดยเฉพาะเทรนด์ในเรื่อง recruitment เลยทีเดียวนะครับสำหรับ episode นี้นะครับเราว่ากันมายาวมากเลยนะครับ และเชื่อแน่ ๆ ว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงาน recruitment หรือแม้แต่ เอช อาร์ function อื่นที่อาจจะเก็บเอาไอเดียแนวคิดต่างๆเนี่ยไปใช้ประโยชน์สำหรับการทำงานของท่านได้ครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ติดตามดูใน episode อื่น ๆ ที่จะได้ทำมาต่อไปนะครับ